ปาล์ม
เริ่มเลยครับ
ปาล์มเริ่มเลยสวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธินนท์สมบัติโพธครับ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นปาล์มครับ สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายวิชาตามหิงครับ ชื่อเล่นชื่อน้องหิงครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัตกรดวงอรัญชื่อเล่นชื่อน้องต้นกล้าครับ สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายกรใจชนครับ ชื่อเล่นชื่อน้องนายครับ เมื่อปีที่แล้วตอนที่ผมอยู่ anubannw1 ผมได้เล่านิทานเรื่องแม่นกกับลูกนกตัวเล็กๆ แต่ปีนี้ผมอยู่อนุบาล2/6ผมจะมาเล่านิทานเรื่องแม่นกกับลูกนกตัวใหญ่ๆ ในบ้านหลังหนึ่งปลูกอยู่ในสวนใหญ่ๆแห่งหนึ่ง ที่หน้าบ้านมีสวนใหญ่ๆ มีต้นไม้ใหญ่ๆ ที่ต้นไม้ใหญ่ๆ มีรังนกใหญ่ๆ บนรังนกใหญ่ๆ มีแม่นกฟักไข่อยู่ แม่นก ฟักไข่ เวลาผ่านไป ไข่นกเริ่มแตกรังเปาะ เรามานับลูกนกกันเถอะ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4และตัวที่5แม่นก หาอาหารให้ลูกนก ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่5ตัวที่4ตัวที่5แม่นกสอนลูกนกบิน แม่นกบินขึ้นลูกนกก็บินขึ้น แม่นกบินลงลูกนกก็บินลง แม่นกบินไปทางขวาลูกนกก็บินไปทางขวา แม่นกบินไปทางซ้ายลูกนกก็บินไปทางซ้าย แม่นกบินเป็นวงกลมลูกนกก็บินเป็นวงกลม แม่นกพาลูกนกกลับรังอย่างมีความสุข กอสระอาอ่านว่าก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 าโผบินบินมา กาโผบินบินมาเสียงร้องกากาเสียงร้องกากากอสระอาอ่านว่าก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 าโผบินบินมา กาโผบินบินมาเสียงร้องกากาเสียงร้องกากา อะไรดำดำอะไรดำดำอะไรดำดำอะไรอะไรดำดำกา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 ดำดำ จบแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย